ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนฟังผมดินั่งก่อน เสียงคนหาหน่อไม้นี่คือทุก
มึงใช่ต่ำเปล่ามึงใช่ต่ำไหม
ฮะ
มึงใช่ต่ำไหม
ใช่ใช่ลุงใช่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 
กูจำได้เมื่อวานเมื่อวานกูแอบดูมึงอยู่ ตอนนี้มึงกำลังทำความสะอาดให้เพื่อนกู
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะ แล้วก็วันนี้ทุกคนผมก็จะเดินทางไปหาลุงเสือนะ แล้วก็วันนี้ ผมก็เดินทางมาเป็นเวลาสิบโมงกว่าแล้ว แล้วก็วันนี้ก็คือ มาคนเดียวด้วยนะทุกคน ฝนตกเมื่อเช้าหนักมากทุกคน ผมไม่คิดว่าผมจะได้เข้ามานะ ก็คือ ผมระหว่างทางก็ ผมเปียกนิดหน่อยนะ เดินมานะ ก็เริ่มแห้งละ โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ไปรับชมคลิปกัน โอเคครับทุกคน วันนี้ก็เข้ามาในป่านะ ทุกคนได้ยินเสียงคนไหม น่าจะเป็นผู้ที่หาหน่อไม้กันนะ นู่นดังจากด้านนู้นเลย น่าจะข้ามห้วยไปฝั่งนู้นนะ ตอนสูงสูงเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละ โหปวดท้องมากทุกคน อยู่ๆก็ ปวดท้องขึ้นมาเลยนะ ดูแล้วไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อ่ะ ใช่ข้างล่างนู่นเหรอวะ ฝนตกก็จะ เปียกนิดหนึ่ง เห็นไหม น้ำค้างเต็มเลยบนยอดไผ่เนี่ย โอ้แต่ ฝนตกแล้วก็ฝนหยุดฝนหยุดอะนะ เราเข้าป่านี่ก็คือโอ้โห ทั้งยุงทั้งแมลงอะทุกคนเอ้ย รวมกันอยู่ที่เดียวกันเลย โอ้หิน ก้อนใหญ่มาก ลองเดินดูเผื่อ จำไม่ได้ว่ะ ผมไม่ได้มาทางที่ ทางที่ผมมาประจำนะ อืม ป่ารกอยู่นะทางนี้ ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะ ต้นไม้ ไม่คุ้นนะต้นไม้ต้นนี้ คงจะผิดที่แหละ น่าจะผิดที่นะผมว่า เพราะต้นไม้ต้นนั้นน่ะกับต้นนี้นะผมมา ผมยังไม่เคยเจอเลย โอ้ทุกคนดูดิ เหมือนจะเป็น ทุกคนรู้จักอ้นไหม อันนี้น่าจะเป็นรังอ้นเปล่าวะ เหมือนอยู่นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมดูเหมือนนะ ไม่อ้นก็ตุ่นอะ เสียงอะไรร้องวะ เฮ้ย ใครวะ ใครครับ เป็นไรวะ สวัสดีครับ เฮ้ย ทำไมคุ้นจังวะ สวัสดีครับลุง เฮ้ยลุงเสือเปล่าวะเนี่ย ลุง
มึงใคร
ลุงชื่ออะไรเนี่ย
กูชื่อเสือ หน้ามึงเหมือนกูเคยเห็นแต่กูไม่รู้จักมึง
ลุงเสือนะทุกคน ลุงเป็นไร ลุงเป็นไรลุง ลุงใจเย็นก่อนลุง
มึงออกมา
ลุงเป็นไรอ่ะ ลุงใจเย็นลุง โอ้ย ลุงใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็น ลุงเป็นไรเนี่ย เหมือนลุงแกคลั่งนะ ลุงใจเย็นดิ ฟังผมก่อนฟังผมก่อนลุงเป็นไร
กูไม่รู้จักมึง
ลุงใจเย็นลุง ใจเย็นใจเย็นตั้งสติก่อนได้ไหมลุง
ไอ้สุกอยู่ไหน
อะไรนะ
ไอ้สุกอยู่ไหน
ลุงใจเย็นดิ แกบอกว่านะ สุกเลยนั่นน่ะลุงสุกเหรอ ลุงใจเย็นลุง ลุง เหมือนแกคลั่งนะทุกคน ลุงใจเย็นใจเย็นเย็นลุง ลุงโดนอะไรมาเนี่ย ลุงลุงเสือ ลุงโดนอะไรมา
กูไม่รู้
ตั้งสติก่อนลุงตั้งสติผมเข้าใจผมเข้าใจ เหมือนแกจะกลับมาคลั่งอีกแล้วนะทุกคนเหมือนครั้งแรกที่ผมเจอเลยนะ
มันขับเองไม่ได้แล้ว มันไปเองหมดแล้ว มันบอกกูมันทำมันเข้ากูหมดแล้ว
ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็น เหมือนแกจะคุมตัวเองไม่อยู่นะทุกคน ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกไป
ลุงใจเย็นดินั่งก่อนลุงนั่งก่อนนั่งลงก่อนลุงนั่งลงก่อน เชื่อผมเชื่อผมลุงใจเย็น ลุงนั่งลงก่อนลุงนั่งลงก่อน เชื่อผมนั่งลงก่อน ลุงโดนอะไรมาเนี่ย บอกผมได้ไหม
กูบอกไม่ได้
เออนั่งพักก่อนลุงนั่งพักก่อน
กูควบคุมตัวไม่ได้เลย โคตรทรมานเลย กูทรมานเหลือเกิน
ลุงเสือนะทุกคนนะ รอบที่แล้วผมยังเจอเขาปกติอยู่เลยนะ นั่งก่อนลุงนั่งก่อนนั่งก่อน ลุงนั่งลงก่อนลุง นั่งลงก่อนฟังผม ระวังนะลุงลุงต้องนั่งลงก่อน ใครมาทำอะไรลุงเนี่ย ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็น นั่งก่อนฟังผมดินั่งก่อน เสียงคนหาหน่อไม้นี่คือทั่ว
มึงใช่ต่ำเปล่ามึงใช่ต่ำไหม
ฮะ
มึงใช่ต่ำไหม
ใช่ใช่ลุงใช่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 
กูจำได้เมื่อวานเมื่อวานกูแอบดูมึงอยู่ ตอนนี้มึงกำลังทำความสะอาดให้เพื่อนกู กูจำได้
อ๋อลุงเจอได้เหรอ
กูจำได้
ลุงเจอได้เหรอ
กูเห็นกูรู้
นั่งลงก่อนลุงนั่งลงก่อนฟังผมนะลุงต้องนั่งลงก่อน นั่งลงนิ่งๆดูอะลุง นั่งลงลุงนั่งลงนั่งลง นั่งลงลุงนั่งลงโอเคนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง แล้วลุงไปทำอะไรมาถึงลุงแบบเป็นแบบเนี้ย
ไม่รู้ กูไม่ได้เติมกูไม่ได้อะไรเลยกูมันขึ้นกูเอง กูเริ่มเป็นเป็น มึง
ลุงเสือ
กูกูกู กูกูกูมา
นี่คือทุกคนว่านะ
กูมา กูไม่รู้สึกตัวเลย
มันจะไม่ได้แย่แค่ลุงนะทุกคนทั้งลุงสุกกับลูกลุงนี้
กูไม่รู้กูเป็นอะไรเลยกูแน่นอนแต่กูเพิ่งมารู้ตัว กูเพิ่งมารู้ตัวกูจะสอนมึงเลยไอ้ตอน อ่า
ผมกลัวว่า
อ่าช่วยกูด้วย
เขาจะไป
อ่า อ่า
ยุ่งกับลุงสุกอีกเลย
อ่าอ่า อ่า
มันเขาออกมาระบายคนเดียวนะตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าผมนั่งดูดีกว่า ให้เขาระบายเสร็จก่อนเลยนะถ้าจะแบบไม่ต้องให้เขามายุ่งผมนะ ลุงจะทำอะไรก็เชิญเลยนะครับลุง เดี๋ยวผมรอลุงอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเหนื่อยก็พักนะลุง เสียงใครวะลุง
แล้วก็ไอ้พวกเหี้ยนั่นน่ะไอ้พวกเพชฌฆาตชั่ว อ่า ไอ้พวก
อ๋อเหรอ
มันฆ่าให้ตายเลย
เพชรฆาตนะ ลุงนั่งลงก่อนลุงนั่งลงก่อนได้ไหม เหมือนแรงแกไม่ค่อยจะมีแล้วนะ แบบผมว่าใช้แรงไปน่าจะเยอะเลยอะ
ไอ้ยาชั่ว ไอ้ยาชั่ว มึงทำร้ายกู มึงเอาชีวิตกูไปแล้ว
นั่งก่อนลุงนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กูต้องนอนพักกูต้องนอนกูต้องนอนมันถึงจะช่วยกูได้
เออนอนลุงนอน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 เลย
กูต้องนอน เมื่อวาน เมื่อวาน กูเดิน ไม่ได้เกี่ยวกับกูกูไม่ได้กินอะไร กูยังไม่ได้กินอะไร
อ๋อตอนนี้ยุงไม่ลุงไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
กูโดนกระตุ้นสมอง กูไม่ได้กิน กูยังไม่ได้กินอะไร
หิวไหมอะลุง หิวไหมลุง
ตอนนี้กูยังไม่รู้เลยกูหิวหรือกูไม่หิวแต่ที่กูจำนะกูยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
แล้วลุงหิวไหมอ่ะ
กูไม่รู้มันกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูหิวไหมแต่ที่กูจำได้กูไม่ได้กินอะไรเลย อ่า
เดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้ลุงลุงเอาไหม
อืม
เอาบะลุง
ไม่รู้ เออกูเกรงใจ อ่า
เสียงได้ยินไหมเสียงโคตรดังเลยนะคุณ
สามวันก่อนกูไปเจอไอ้สุกมัน
ครับ
มันเอาข้าวให้กูกินด้วย
อ๋อลุงแกเหรอ
มันซึ้งน้ำใจมันเหลือเกิน กับลูกของมัน ที่เป็นใบ้แต่มันทางใจดีเหลือเกิน
อ๋อครับ
มึงพอรู้ชื่อมันบ้างไหม
ลุงลุงลูกเขานะน่าจะชื่อว่าสันนะลุง
ไอเด็กคนนั้น มันเป็นเด็กดี
ครับ
อืม
แล้วลุงเอาข้าวมาเดี๋ยวผมกลับไปเอาข้าวมาให้
อืม อืม เดี๋ยวกูขอแค่น้ำ เอาน้ำมาให้กูกินก่อนได้ไหม
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ มีน้ำไหม
เหมือนจะมีนะลุงเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง น้ำผมก็กรอกมานะเป็นน้ำที่ผมกรอกมานะลุงกินได้ไหม นี่ลุงใจเย็นลุงใจเย็น
กูคุมสติไม่ได้แล้วมึงไป
อันนี้ลุง
กูไปแล้ว
ลุงต้องกินน้ำก่อน
ขอบใจมากๆหลานชาย
กินแล้วลุงกินแล้ว กินเยอะๆลุงกินเยอะๆ เสียงใครไม่รู้นะทุกคนดังมาก ลั่นป่าเลย เสียงใครลุง
มึงอย่าลงไปเด็ดขาด มึงอย่าลงไป มันไล่ตามกูมาด้วย
ทำไมอ่ะ
มันคือสาเหตุทำให้กูเป็นบ้า มันมันนั่นแหละไอ้เพชฌฆาตชั่ว
ใครวะลุง เพชรฆาตเหรอ
เออ
โอ้เพชรฆาตนะ
อืม
เสียงดังแล้วก็ด้านบนนู่นน่ะ ผมได้ยินนี่ผมก็คิดว่าคนหาหน่อไม้นะ
มันไม่ใช่ มันเป็นเสียงหลอกล่อกูไปแล้ว
เอาลุงลองไปดูแล้วเหรอ
กูไปแล้วมันหลอกล่อ มันทำเสียงร้องพอมันได้ยินเสียงกู อ่า
นั่งก่อนลุงนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งพักก่อน นั่งก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาข้าวกับเอาน้ำมาให้ลุงดีกว่า เอาไหม ผมว่ามันน่าจะดีนะลุงเอาป่ะ
กูไม่รู้ กูไม่รู้ว่ากูพูดข่าวหรือไม่ เออ แต่กูรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก
ผมเอาข้าวมาให้ดีกว่าลุงจะได้ลุงลองกินดู อาจจะแบบว่าความรู้สึกก็คือไม่หิวนะแต่แบบท้องเราต้องการอะไรแบบนี้ไง เดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้ลุงนะ
ใจห้องมาก
และน้ำนี่ลุงจะเอาไปไหมเอาติดตัวไปเลยไหม
กูกลัวไปเลย กูขอ กูไม่อยากให้มึงเจอกูในสภาพนี้เลย เดี๋ยวจะมีคนคิดว่ากูอันตราย กูอยากอยู่คนเดียว กูยังไม่อยากไปให้พวกมันหรอก แต่กูซาบซึ้งในน้ำใจของมัน
อืม
มันเอาข้าว เอาน้ำเอาปลาให้กูกิน มันช่างเป็นคนดีเหลือเกิน
นี่คือลุงแก่ที่นะไปหาลุงสุขใช่ไหมทุกคน
ไหนจะลูกมันอีก
ลุง ครับ ลุงสุขให้ข้าวให้น้ำลุงเสือใช่ไหมนะ
เมื่อวาน อยู่ๆ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตามมาที่กูไปหาไอ้สุกมันก็บอกกูว่าอยู่ๆ กูก็ จะมาทำร้ายมันแล้วกูก็ ยอมมันจะซื้อไปเลย
อ๋อเหรอ ผมว่าลุงต้องพักว่ะต้องหาที่นอนพักสักวันน่ะ ลุงกลับไปกระต๊อบลุงไปนอนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้กูยังไม่อยากให้เพื่อนกูเห็นกูในสภาพนี้มันจะหวาดกลัวกูกูไม่ไป
อืม
กูไม่ไป กูไม่ไป ไม่ไป
ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
ผมเข้าใจนะผมเข้าใจอยู่
เออ มึงมึงลงไปซะไอ้พวกเพชฌฆาต ไปตายที่ไหนก็ไป
เสียงข้างบนนะทุกคน
มึงกลับไปอะไรเลย คือนะมึงมาไวกว่านี้ กูว่า กูได้เอาไม้ตีมึงแน่ กูคุมสติตัวเองไม่ได้
อ๋อ เสียงพวกมันเหรอลุง
ไอ้พวกนี้นั่นนะ
มันมีถ้วยเหรอ
มันมีทั่วทั่วปลาทั่วเขา
โอเคลุงเดี๋ยวผมรีบเอากลับไปเอาข้าวดีกว่านะ น้ำนั้นลุงเอาไปได้เลยนะ
มึงเอามาวางไว้นี่นะเดี๋ยวกูมากินเอง
ตรงนี้ใช่ไหม
มึงเอามาวางไว้อันนี้กูไม่อยากให้มึงเห็นสภาพกู
แล้ว ไม่แล้วผมวางไว้ถ้าพวกมาเห็นน่ะ
ฮะ
ถ้าพวกมาเห็นน่ะ
ไม่เป็นไร ทำมันแล้วแย่งกูแดงมันได้เจอนี่
โอเคลุงโอเค
วางไว้สัญญากูจะมากิน
อ๋อโอเคครับลุง
แค่กลัวตอนที่มึงมากูจะคลั่งเดี๋ยวกูทำร้ายมึงเอา
โอเคโอเคโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยว
ตอนนี้กูขอไปสงบสติอารมณ์
ไปเจอกันด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะ
ไปก่อนนะ
ส่งน้ำให้เขาโอ้
อ่า
อ๋อไปแล้ว โอเคลุงโอเค น้ำแกก็ไม่ได้หยิบไปนะ ผม อาจจะเก็บไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเขาบอกว่า ฝากไว้ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาข้าวแล้วก็ เอาอะไรบ้างนะเอาข้าวเอาน้ำมาให้เขานะ เสื้อผ้าผม ฝากน่าจะไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ค่อยมาค่อยมาฝากตอนที่เอาข้าวมาให้เขาดีกว่าเพราะว่าถ้าเก็บไว้นี่ มีหายแน่นอนทุกคนเพราะว่าคนเพ่นพ่านเยอะแถวนี้ โอเคครับทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน